ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง การลับคมดาบตอนที่สอง บรรพบุรุษงูอนันต์มั่นใจว่าด้วยการสนับสนุนจากโลกอนันต์มันสามารถแปลงร่างเป็นสุญญากาศได้อย่างสมบูรณ์ ในสภาวะสุญญากาศไม่มีพลังงานใดๆที่จะทำร้ายมันได้แน่นอนว่าในสภาวะนี้ มันก็ไม่สามารถทำร้ายศัตรูได้เช่นกัน สภาวะสุญญากาศสมบูรณ์นี้เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของดินแดนลึกลับแห่งโลกอนันต์ ด้วยความสามารถนี้บรรพบุรุษงูอนันต์จึงไม่กลัวเกรงหลัวเฟิง บูม บูม ทั้งบรรพบุรุษงูอนันต์และหลัวเฟิง ต่างก็ไม่ยอมถอย ทั้งคู่ต่างก็ทุ่มสุดตัวตั้งแต่เริ่มต้น ชั้นของโลกแห่งการทำลายล้างนี้ กลายเป็นเขาวงกตแห่งความว่างเปล่าในทันที โดยมีบรรพบุรุษงูอนันต์และเขาวงกตแห่งความว่างเปล่า ทั้งหมดรวมเป็นหนึ่ง เคลื่อนไหวอย่างลับๆหายตัวไปได้ทุกเมื่อปรากฏตัวได้ตามต้องการ โจมตีหลัวเฟิงอย่างบ้าคลั่ง การต่อสู้ครั้งนี้ดึงดูดความสนใจไปทั่วห้วง อวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต ทุกคนรู้ดีว่าค่ายผู้ฝึกฝนและค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดเป็นศัตรูคู่อาฆาต และต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน ณ ดินแดนแห่งต้นกำเนิด ผู้อาวุโสหยวนเทพจิน เทพอู่หลาน เทพหมิงหวงเทพในกู่ เทพสตาร์ไลท์ เทพโม่หมานเหล่าขุนนางเทพทั้งเจ็ด ต่างก็เฝ้าดูการต่อสู้นี้อยู่เช่นกัน พวกเขากังวลอย่างมากเกี่ยวกับการเติบโตของสหาย หลัวเฟิง ด้วยความเร็วในการฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังของหลัวเฟิง พวกเขาคาดการณ์ว่าอีกไม่นานหลัวเฟิงจะเข้าใจเต๋าหุ่นหยวนขั้นที่สอง พวกเขาทั้งหมดก็ตั้งตารอช่วงเวลานั้น ถึงแม้วิชากระบี่ของหลัวเฟิงจะดุเดือดและรุนแรง แต่บรรพบุรุษงูอนันต์นั้นก็ยากเกินจะรับมือวิชากระบี่ของหลัวเฟิง ก็เทียบไม่ติด มิงห่วงข่มวดคิ้ว และเฝ้าดู หลัวเฟิงปลดปล่อยกระบี่ออกมากว่าร้อยเล่ม แต่ละเล่มช่างน่าสะพรึงกลัว แต่ไม่มีใครเทียบเคียงบรรพบุรุษงูอนันต์ได้ หูหลานส่ายหัวเบาๆ ทั่วทั้งห้วงอวกาศหุ่นหยวนอนันต์ ในด้านความเชี่ยวชาญความว่างเปล่า งูใหญ่อนันต์เป็นรองเพียงสตาร์ไลท์เท่านั้น สตาร์ไลท์พยักหน้ารับ บรรพบุรุษงูอนันต์ยังไม่ได้แสดงความสามารถ ความว่างเปล่าสมบูรณ์ เลยด้วยการควบคุมความว่างเปล่าเพียงอย่างเดียว มันจึงหลบเลี่ยงการโจมตีทั้งหมดของหลัวเฟิงได้ ภายใต้การควบคุมความว่างเปล่า แสงดาบของหลัวเฟิงที่ตกกระทบตรงไหน มันก็จะเบี่ยงออกไปทันที หืม ดวงตาของผู้อาวุโสหยวนและคนอื่นๆสว่างขึ้น เทคนิคดาบของหลัวเฟิงเปลี่ยนไปพลังของมันลดลงอย่างมาก แต่ดาบแต่ละเล่มก็พุ่งออกไปด้วยพลังวิญญาณ สลักเส้นโค้งประหลาดอย่างรวดเร็ว ทะลุผ่านชั้นกำแพงมิติเวลา โจมตีเข้าใส่บรรพบุรุษงูอนันต์ที่ซ่อนอยู่ในเขาวงกตแห่งความว่างเปล่า ดาบแต่ละเล่มกำลังโจมตีไม่มีที่ให้ซ่อน ไม่ว่าความเชี่ยวชาญแห่งสุญญากาศของบรรพบุรุษงูอนันต์จะน่าเกรงขามเพียงใด มันก็ไม่อาจหลบหนีได้ การโจมตีขั้นเด็ดขาด งั้นเหรอ ผู้อาวุโสหยวนหัวเราะ หมิงหวงจินและโม่หมานพยักหน้ารับขณะที่ทั้งสามคนมีความสามารถในการโจมตีขั้นเด็ดขาด หลัวเฟิงยังขาดทักษะอยู่มาก เพื่อรักษาการโจมตีไว้พลังของดาบ แต่ละเล่มจะต้องแข็งแกร่งมากๆ จินหัวเราะ เขาควรเรียนรู้จากข้านะ ดาบแต่ละเล่มของหลัวเฟิงไม่ถือว่าทรงพลัง แต่เขาก็โจมตีได้อย่างรวดเร็ว โม่หมานกล่าว ใช่เลย แสงดาบที่หนาแน่นและพันเกี่ยวกันทั้งหมด พุ่งทะยานไปพร้อมกับพลังวิญญาณ ที่แบ่งออกเป็นหลายสายธารทะลุผ่านกำแพงมิติเวลาเข้าสู่ร่างของบรรพบุรุษงูอนันต์ การโจมตีอย่างต่อเนื่องจากแสงดาบจำนวนมหาศาลทำให้ร่างของบรรพบุรุษงูอนันต์หมดลงอย่างรวดเร็ว จำเป็นต้องใช้พลังงานจากชั้นนี้ของโลกแห่งการทำลายล้าง เพื่อรักษาสถานะสูงสุด ฮึม บรรพบุรุษงูอนันต์ดูถูกเหยียดหยามการพึ่งพาพลังงานจากโลกแห่งการทำลายล้าง เพราะในสภาพแวดล้อมภายนอกปกติเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับพลังงานมากมายขนาดนี้ มันเริ่มแสดงการเปลี่ยนแปลงความว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ เมื่อแสงใบมีดมากมายราวกับสายน้ำจากหลัวเฟิงสาดเข้าใส่บรรพบุรุษงูอนันต์ มันก็ว่างเปล่าไปโดยทันทีไม่ได้รับความเสียหายเลย แม้แต่น้อย การโจมตีไม่ได้หมายความว่าจะทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ ผู้อาวุโสหยวนมองดู เช่นเดียวกับบรรพบุรุษเริ่มต้นที่ปล่อยให้ศัตรูโจมตีใส่ ศัตรูสามารถโจมตีได้ แต่ก็ไม่สามารถคุกคามบรรพบุรุษเริ่มต้นได้เลย ความว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ของบรรพบุรุษงูอนันต์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบเท่า บรรพบุรุษเริ่มต้นก็ยังคงเป็นหนึ่งในความแข็งแกร่งอันดับต้นๆ ทำอะไรไม่ได้เลย มิงหวงส่ายหัว ทุกวิชาของหลัวเฟิงไม่อาจโจมตีบรรพบุรุษงูอนันต์ได้ ไนกู่มองดู ในขณะนั้นหลัวเฟิงกวัดแกว่งดาบอย่างดุเดือด พุ่งทะยานไปทั่วโลกแห่งการทำลายล้าง เขายังสร้างกระบวนท่าดาบที่ประกอบด้วยแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวสิบห้าดวง กวาดล้างทุกซอกทุกมุมของโลกแห่งการทำลายล้าง ทว่าความว่างเปล่าสมบูรณ์ บรรพบุรุษงูอนันต์กลับมองทุกสิ่งอย่างง่ายดาย บางครั้งก็ฉวยโอกาสโจมตีอย่างลับๆ การโจมตีสมบูรณ์สามารถคุกคามบรรพบุรุษส่วนใหญ่ได้ แต่สำหรับบรรพบุรุษบางคน การโจมตีพวกเขาไร้ประโยชน์ หลัวเฟิงทดสอบวิชากับบรรพบุรุษงูอนันต์ ค่อยๆฝึกฝนวิถีกระบี่หุ่นยนต์ของเขาให้สมบูรณ์แบบระหว่างการทดลอง ทันใดนั้น ที่หลัวเฟิงเหวี่ยงดาบครั้งนี้ เมื่อดาบถูกเหวี่ยงออกไป มองไม่เห็นแสงดาบใดๆเลย และไม่อาจตรวจจับได้ ร่างของบรรพบุรุษงูอนันต์ที่ว่างเปล่า ทันใดนั้นเกล็ดบางส่วนของมันก็หายไปอย่างเงียบเชียบ ทำให้บรรพบุรุษงูอนันต์ตกใจ การตัดขาดชีวิตได้ผล ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย ไม่ได้ตัดขาดแค่ร่างกาย ไม่ได้ตัดขาดวิญญาณ เพียงแต่ตัดขาดพลังชีวิต นี่คือสิ่งที่หลัวเฟิงสามารถทำได้หลังจากฝึกฝนเต๋าแห่งชีวิต และความตายหุนหยวน ชู่ หลัวเฟิงลอย นิ่งพลังพุ่งพล่านขึ้นบนพื้นผิวร่างกาย ทันใดนั้น แสงดาบตัดขาดชีวิตหลายร้อยดวงก็พุ่งออกมา แสงดาบเหล่านี้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มีเพียงการตัดขาดพลังชีวิตเท่านั้น เกล็ดงูบนพื้นผิวของบรรพบุรุษงูอนันต์ก็เริ่มหายไปมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่กล้ามเนื้อก็เริ่มหายไป เป็นไปได้ยังไง บรรพบุรุษงูอนันต์รู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย ภายใต้เงาของเขา วงกตแห่งความว่างเปล่า แม้จะเติมความว่างเปล่าสมบูรณ์เข้าไป ก็ยังได้รับบาดเจ็บอยู่ดีงั้นเหรอ เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงให้กับบรรพบุรุษมากมาย ไม่อาจลงมือเพียงลำพังได้ร่างที่แท้จริง ปรากฏอยู่เบื้องหน้าหลัวเฟิง แม้ว่าบรรพบุรุษทุกคนจะมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่ง และพัฒนาเคล็ดวิชาลับช่วยชีวิตมากมาย แต่วิธีการของหลัวเฟิงในปัจจุบันนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด และพวกเขาไม่กล้าเสี่ยง หากแพ้การเดิมพันครั้งนี้ก็ต้องตายอย่างราบคาบ ด้วยพลังของต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้าง ก่อนหน้านี้ข้าจึงได้วางศูนย์กลางเส้นทางกระบี่หุ่นหยวนไว้ที่ ระบบการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ และนั่นก็ไม่ผิด แต่ข้าประเมินบทบาทของการตัดเฉือนชีวิตต่ำเกินไป นี่คือเคล็ดวิชาที่ได้รับหลังจากฝึกฝนเต๋าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวน และเมื่อแรกเริ่มที่ได้เป็นขุนนางเทพ วิธีการสังหารของหลัวเฟิงนั้นค่อนข้างอ่อนแอ และผลของการตัดชีวิตยังไม่ปรากฏให้เห็นมีเพียงสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับโลกเท่านั้น แต่ด้วยเส้นทางกระบี่หุนหยวนที่ค่อยๆพัฒนาจนสมบูรณ์ขึ้นพลังของวิชาการตัดชีวิตก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก การตัดชีวิตจึงเผยให้เห็นถึงธรรมชาติอันน่าสะพรึงกลัวของมัน มันเป็นวิชาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อยู่ทุกหนทุกแห่ง ความว่างเปล่าสมบูรณ์ ตราบใดที่ยังมีชีวิตก็ไม่มีทางหนีพ้นวิชาการตัดชีวิตได้ วิชานี้ถ่ายทอดพลังชีวิตได้ แต่จำกัดเพดานพลังงาน หลัวเฟิงครุ่นคิดการรับรู้พลังชีวิตก็เหมือนเส้นทางผ่าน มันสามารถถ่ายทอดแสงดาบได้แต่เส้นทางผ่านนี้มีขีดจำกัดของพลังงานที่สามารถรับได้ ขีดจำกัดนี้ถูกกำหนดโดยความเชี่ยวชาญด้านพลังชีวิตของหลัวเฟิง เนื่องจากเขาเป็นผู้บรรลุความสำเร็จสูงสุดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุดแล้ว ขีดจำกัดนี้ไม่สามารถพัฒนาได้อีกต่อไป ไม่สามารถเพิ่มเพดานพลังงานได้ แล้วหาวิธีเพิ่มความเร็วในการโจมตี ศึกษารายละเอียดเทคนิคดาบ และเพิ่มพลังต่อไป หลัวเฟิงคิด ในอนาคตเมื่อเส้นทางดาบบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบ พลังนั้นจะสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอน วูบ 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 หลัวเฟิงครุ่นคิดพลางลองเทคนิคดาบรูปแบบต่างๆ คู่ต่อสู้ที่คู่ควรเช่นนี้ สมควรได้รับการทดสอบเทคนิคที่คาดการไว้ทั้งหมดอย่างเต็มที่ เป็นไปได้ยังไง บรรพบุรุษงูอนันต์สมบูรณ์ ข้าก็ทำอันตรายมันไม่ได้เหมือนกัน จินมองอย่างไม่อยากเชื่อ หลัวเฟิงจะทำร้ายมันได้ยังไง ในแง่ของความสำเร็จในการทำลายล้าง เขาแข็งแกร่งกว่ามาก มันคือพลังชีวิต เทพทองคำยังมีพลังชีวิตสะสมอยู่มาก และตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่า เพียงแค่สัมผัสพลังชีวิต เขาก็ปลดปล่อยแสงดาบเพื่อตัดพลังชีวิตได้เนี่ยนะ ทำได้ยังไงกัน จินเข้าใจการสัมผัสพลังชีวิต และการล็อกพลังชีวิตได้ แต่ไม่เข้าใจวิธีการตัดพลังชีวิต เพราะมันเกินกว่าความรู้ที่สะสมมาตลอดชีวิตของเขาไปแล้ว ตัดพลังชีวิตได้เหรอ ในบรรดาเทพทั้งสามที่หลบหนีออกจากดินแดนกระเรียนโลหิต เทพโลหิตครอบครองพลังชีวิตระดับสูงสุด พลังเลือด ซึ่งแข็งแกร่งมากในการควบคุมพลังชีวิต เขาพบว่ามันยากที่จะเข้าใจในขณะนี้ ด้วยการสัมผัสพลังชีวิต ข้าแทบจะส่งพลังงานได้เพียงน้อยนิด อาจจะทำร้ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกได้อย่างรุนแรง แต่พลังงานอ่อนๆนั่นสำหรับบรรพบุรุษระดับเดียวกัน มันไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึงเลย ยิ่งเข้าใจชีวิตลึกซึ้งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งตระหนักถึงความยากลำบากของเทคนิคนี้มากขึ้นเท่านั้น การผสมผสานของเต๋าทั้งสองเริ่มแสดงพลังออกมา สตาร์ไลท์มองภาพนี้ด้วยความยินดี พลังชีวิตและการทำลายล้างการผสมผสานของเต๋าทั้งสองนี้ เชี่ยวชาญในการทำลายล้างชีวิตที่สุด สตาร์ไลท์ได้สังเกตเห็นเส้นเวลาในอนาคตมานับไม่ถ้วนเมื่อนานมาแล้ว การผสมผสานระหว่างพลังชีวิตและการทำลายล้าง เต๋าระดับหุ่นหยวนทั้งสองนี้เสริมซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดภัยคุกคามอันน่าสะพรึงกลัว เขาเชื่อมานานแล้วว่าหลัวเฟิงจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในการต่อสู้ในอนาคต เป็นบุคคลสำคัญที่สุดในสนามรบของค่ายผู้ฝึกฝนดาบของหลัวเฟิง จะเป็นอาวุธที่คมกริบที่สุดในค่ายทั้งหมด ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดได้ เต่าที่สองกำลังก่อตัวขึ้นอย่างค่อยๆเป็น ค่อยๆไปใกล้เข้ามาแล้ว ดวงตาของสตาร์ไลท์ก็มองเห็นอนาคตเช่นกัน เขาเห็นมัน วิถีกระบี่หุ่นหยวนของหลัวเฟิงกำลังจะก่อตัวขึ้นได้ทุกเมื่อ วิธีการอื่นไม่อาจโจมตีบรรพบุรุษงูอนันต์ได้ มีเพียงร่องรอยของการรับรู้พลังชีวิตเท่านั้น ที่สามารถใช้วิชา การตัดชีวิตได้หลัวเฟิงใช้มันซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าบรรพบุรุษงูอนันต์ พร้อมด้วย พลังโลกไร้ขีดจำกัด กำลังขัดขวางอย่างสิ้นหวังแม้กระทั่งพยายามปกปิดพลังชีวิตของตนเอง คู่ต่อสู้ที่เก่งกาจจะบังคับให้หลัวเฟิงฝึกฝนวิชาการตัดชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนวิชาการตัดชีวิตอย่างค่อยๆทำให้วิถีกระบี่หุ่นหยวนโดยรวมสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แต่บรรพบุรุษงูอนันต์ก็ไม่นำมาซึ่งความท้าทายอีกต่อไป ความสามารถในการหลบหลีกของมันตอนนี้หลัวเฟิงคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้ว บรรพบุรุษงูอนันต์ปล่อยทูตโลกมาซะ หลัวเฟิงพูด เจ้าต้องการให้ข้าร่วมมือด้วยเหรอ บรรพบุรุษงูอนันต์เยาะเย้ยแม้การตัดชีวิตครั้งนี้จะสลายร่างของมันได้อย่างต่อเนื่อง หากเป็นภายนอกมันจะบังคับให้มันถอยหนีอย่างน่าเสียดาย แต่ในโลกแห่งการทำลายล้าง มันสามารถดูดซับพลังงานเพื่อรักษาระดับให้ถึงจุดสูงสุดได้ ฮึ่ม หลัวเฟิงพ่นลมเย็นออกมาทันทีแปรสภาพเป็นแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัว พุ่งทะยานผ่านท้องฟ้ามุ่งตรงไปยังแกนกลางของต้นกำเนิดโลกแห่งการทำลายล้างนะ ขั้นนี้ หากไม่ยอมร่วมมือก็ต้องยึดครองโลกแห่งการทำลายล้างชั้นนี้ไว้ พอแล้ว เสียงของบรรพบุรุษงูอนันต์ดังก้อง สะท้อนถึงความไร้หนทาง การพ่ายแพ้ต่อเทพหลัวเฟิง ผู้นี้ไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย คาดว่าแม้แต่ซาโจ ก็ไม่อาจเทียบเทียมกับเทพหลัวเฟิงผู้นี้ได้ หลัวเฟิงถอนหายใจพลางพุ่งเข้าไปใส่ เงาแห่งต้นกำเนิด ทันใดนั้นทูตโลกนับร้อยก็ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้า แต่ละคนลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีน้ำเงิน รุมล้อมหลัวเฟิง พร้อมกัน คำพูดที่แข็งกร้าว แต่การกระทำที่จริงจัง หลังจากแลกหมัดกับทูตโลก เพียงไม่กี่ลมหายใจ ความเข้าใจที่เขาได้รับจากภูเขาแห่งการทำลายล้าง ก็ถูกยืนยันให้ตรงข้ามกับความเป็นจริง ทำให้ทูตโลกเหล่านี้ไร้ประโยชน์